สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนิธิสุธรรมลักษณ์เป็นตัวแทนของกลุ่มผ้าปักด้วยมือตำบลแม่ไลอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเจ้า รัฐบาลจัดให้ก็คือเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จัดตั้งแต่ วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 เจ้า ยอดขายก็ขายได้ตลอดทั้งงาน คนก็มาช่วยอุดหนุนเหมือนเดิมเจ้า เพราะคนต้องการมาซื้อสินค้าโอท็อปเฮาเจ้า คุณภาพสินค้ารับรองดีคุณภาพละเอียดสวยงามเหมือนเดิมเจ้า เพราะเราเอาเป็นงานของเจ้าบ้านมาจากหมู่บ้านเอง สินค้าก็ราคาเหมือนกับที่เขาขายที่หมู่บ้านเฮาเจ้า อยากจะฝากถึงรัฐบาลว่าถ้าช่วยเหลือกลุ่มชาวบ้านน่ะในส่วนของสินค้าโอท็อปเนี่ยได้ถึงชาวบ้านทุกคนเจ้า การจัดงานครั้งนี้หมู่เฮาก็จะ ขายสินค้าได้เฮาก็จะไปเพิ่มงานให้กับชาวบ้าน ถึงมือชาวบ้านทุกคนเจ้า ถ้าสนับสนุน ก็ขอให้มีการสนับสนุนจัดงานเจ้อี้ต่อๆไปเจ้า ขอขอบคุณล่วงหน้าตัวเจ้า